สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันกับช่วงเวลาของลานาทอล์กเช่นเคยนะคะ วันนี้ลานาทอล์กค่ะ เราพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้านะคะข้ามมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวนะคะ ทั้งสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ และโบราณสถานที่สำคัญต่างๆค่ะ ส่วนในช่วงของ วี ไอ พี Talk ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้พบกับตอนฝรั่งหัวใจคนเมืองกับคุณจอห์นสปิทนะคะ ส่วนในช่วงของไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะ ติดตามกันได้กับลานาทอล์กในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ แขกรับเชิญในช่วงของ วี ไอ พี Talk ของเราค่ะ ก็อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือคุณจอห์นสปิทค่ะ ซึ่งท่านผู้นี้เป็นเจ้าของกิจการเคปลอดนะคะ สถานที่พักผ่อน ซึ่งนักท่องเที่ยวรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ และดิฉันขอตั้งชื่อ วี ไอ พี Talk ในตอนนี้นะคะว่าฝรั่งหัวใจคนเมืองค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นฝรั่งหัวใจคนเมืองนะคะ เรามาติดตามกันได้ค่ะ ติดตามคำตอบกันได้กับคุณจอห์นสปิทนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจอห์นเป็นคนประเทศไหนคะ มาจากประเทศไหนคะ
จากมันประเทศออสเตรเลียฮะ เกิดที่ออสเตรเลีย
แล้วเริ่มเข้ามาที่ประเทศไทยครั้งแรกนี่เมื่อไหร่คะ
ที่ผมว่านะประมาณสักแปดปีก่อนนะสักเจ็ดสักแปดปีอะ ไม่แอลได้ฮะ
มาครั้งแรกนี่มาที่จังหวัดไหนคะ
ครั้งแรกนี่เขาปักใต้นะฮะไป มัน เดินทางจากมาเลเซียนะฮะ เพราะผมได้ผ่าน อินโดนีเซียสิงคโปร์มาเลเซีย ก็ ครั้งแรกไปไปแอวภูเก็ตก่อนนะฮะภูเก็ตแล้วก็เกาะสมุยก็ขึ้นมาทางกรุงเทพเชียงใหม่ฮะ
ณ ปัจจุบันนี้นะคะจะพูดได้ไหมคะว่าคุณจรมาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
<laughs>
มีมีความประทับใจอะไรที่นี่คะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแห่งนี้
โอ้ หลายอย่างนะฮะ
ค่ะ
อันช่วงที่ผมอยู่เชียงใหม่ฮะมันแฟนผมเป็นคนเชียงใหม่ฮะเป็นเป็นใกล้ทัวป่านะฮะแล้วก็ผมได้ไปแอวด้วยเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมสนใจเรื่องชาวเขาเรื่องชอบเดินบนดอยชอบป่าชอบธรรมชาตินะฮะแล้วก็เรา
ค่ะ
มาทางแม่ฮ่องสอนใน หลายหลายเตื้อนะฮะ
ค่ะ
จะมาเป็นทัวร์ครับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะจะมาเป็นสิบวันสิบกว่าวันนะฮะมันจะเตียวจากปลายไป มาทางปางมะผ้าลงไปทางจังหวัดแม่ฮ่องที่อำเภอแม่ฮ่องสอนนะฮะอำเภอเมือง
ค่ะ
ก็อ่านประทับใจครับ อ่าคนดอยชาวเขาที่อยู่แถวนี้ฮะครับอัน เป็นดอยหินปูนด้วยฮะในปางมะผ้าก็ ยิ่งงามนะฮะเพราะว่าเป็นดอยหินปูนไม่เป็นป่าเป็น เป็นยังลึกอยู่เป็นธรรมชาติดีนะฮะก็ผมชอบนะฮะชอบ
ชอบในความเป็นธรรมชาติแล้วก็วิถีชีวิตของคนที่นี่ใช่ไหมคะ
ผจญภัย แม่นละฮะแม่นละ
ค่ะ ตอนแรกๆที่ ตอนแรกๆที่คุณจอยมาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ มีความลำบากใจอะไรหรือว่ามีอุปสรรคอะไรในการที่จะต้องปรับตัววิถีชีวิตของตัวเองให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนที่นี่บ้างไหมคะ
ก็มันยากเหมือนกันนะฮะมัน หนึ่งนี่ก็ไปไปอยู่ที่บ้านถ้ำลอดนะครับเป็นบ้านไทยใหญ่ฮะก็ เป็นไทยใหญ่ก็มันคนละภาษาเลยฮะมัน ฟังเข้าใจยากหน่อย
ค่ะ
ขนาดมันช่วงนั้นก็อู้กับเมืองได้พ่องนะฮะแล้วก็กำไตนี่ก็
ภาษาไทยก็พูดได้ไหมคะ
ฟัง ก็ได้ได้พ่องแล้วฮะได้พ่องฮะมันอยู่อยู่เป็นชาวก็ปีต้องเข้าใจนี่เข้าใจแล้วฮะ
ค่ะ
อืม
และณปัจจุบันนี้ที่อยู่ที่นี่มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อืมบอกใครมีแล้วฮะมันอยู่ คล้ายๆเหมือนชาวบ้านก็ ครับผมจะดีฮะมันก็เป็นคนหนึ่งในหมู่บ้านนะฮะก็เป็น อ่า ไม่ใครมีปัญหาอะไรฮะมันอยู่ได้ ม่วนอยู่ฮะแล้วก็เป็น อ่า ภรรยาผมเป็นคนถ้ำลอดเหมือนกันนะฮะก็เป็น ลูกเขยของเปิ้ลนะ
ตอนนี้ลุงลุงจรเป็นลูกเขยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างเต็มตัวแล้ว
ครับมันมันอยู่มาแล้วฮะแล้วก็ครับเจ้าหน้าที่เป็น อำเภอตำรวจนี่ก็มัน มีปัญหาสักเตื้อฮะมันมันมันดีครับเราตลอดนะฮะ
ตอนนี้จะรู้จักกันหมดเนาะเจ้า
ตัวเราจะครับรู้จักหลายคนนะฮะรู้จักหลายคนนะ
เอ่อกิจกรรมที่ลุงจรกับครอบครัวได้มีส่วนร่วมกับชุมชนที่นี่นี้มีกิจกรรมมาอย่างพ้องเจ้า
โอ้มัน หลายอย่างนะฮะมันจะ เรา พยายามช่วยด้านโรงเรียนด้วยนะครับผมเป็นกรรมการของโรงเรียนถ้ำลอดเพราะลูกผมสามคนเลยได้เรียนที่โรงเรียนนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เราจะมี
เจ้า โรงเรียนถ้ำลอด
อ่า มันจะมีนักท่องเที่ยวที่มานี่ครับจะช่วยบริจาค บริจาคสตางค์บริจาคหลายอย่างครับที่จะช่วยโรงเรียนทีนี้เรากำลังวางแผนจะสั่งอันหอพักของเด็กที่โรงเรียนถ้ำลอดด้วยนะฮะ แล้วก็โรงเรียนที่บ้าน
อ๋อ
มูสแดงบ้านเคลียงด้วยนะฮะมันพยายามช่วย
อันนี้จะเอาไว้สำหรับละอ่อนที่ต้องเดินทาง
ครับ ครับ
มาเฮียนติ้งเฮียนและต้องใช้เวลาในการเดินทาง
ใช่ใช่ใช่
ละอ่อนก็จะได้มีที่พัก
เขา ครับเขาที่นี่มีครับแล้วก็มัน คุณภาพมันบ่ค่อยดีนะฮะมัน
เจ้า
มันจะเราจะพยายามจะสร้างใหม่นะฮะให้เขา แล้วก็
เจ้า
นอกนั้นจะมีก็มีหลายอย่างฮะชาวชาวบ้านก็มันยากาศโดยเรามันหลายคนนะฮะก็เป็นเป็นใกล้ทั่วป่าก็มีครับเป็นคนท้องถิ่นนี่เลย
เจ้า
ค่ะ
คนหาคนไปถ้ำไปลงแกงนะมันจะ มันจะมันจะมีหลายอย่างที่ได้ ได้รวมโดยชาวบ้านนะฮะ
และเทพปลอดนี่สถานที่ตรงนี้นี่เป็นของคุณจรเองใช่ไหมคะ
มันความจริงนี่ก็เป็นที่เก่าของพ่อแฟนผมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผมสเตย์นี่ก็มันไม่ได้ถือใบที่ไปเป็นของผมนะฮะก็ไม่เป็นไรผมอยู่ได้เรื่อยๆนะฮะอยู่สบาย
แต่ว่าที่นี่สวยมากเลยนะคะครูอ้อยแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณจรดีไซน์เองหรือเปล่าคะ
ก็แม่นละฮะ <laughs> จะความจริงนี่ป่าเท่านี้ฮะเราพยายามเก็บไว้แต่มันให้ต้นไม้มันโตเลยนะฮะเพราะมัน
บ้าน
บ่ค่อยดับนะฮะ
เอ่อออกแบบที่ครูอ้อยบอกว่าให้โซให้เป็นให้บ้านพักเป็นทรงของบ้านกะเหรี่ยง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็
เน้นตรงนั้น
มันผสมนะฮะเมื่อเมื่อก่อนนี้ผม
ตอนนี้
ประยุกต์
ผมกับแฟนมันเดินดอยนี่เป็นพานักท่องเที่ยวไปเป็นเจ็ดปีนะฮะไปได้ไป บ้านชาวเขาในทุกเผ่านะฮะก็มัน มันจะช่วยครับความคิดที่จะออกแบบนะฮะมันจะเป็นทรงไตทรงยางทรงมูเซอร์ห้อง
มีหลายทรง
มันจะผสมกันนะ
แต่บ้านพักของลุงจรสะดวกสบายเจ้า
ครับ
เนาะภายในบ้านพักมีอุปกรณ์ต่างๆสะดวกสบายมาก
ครับเรา
สำหรับนักท่องเที่ยว
ที่เราประทับ
ภายในสี่ห้าปีมาครับเราปรับปรุงเรื่อยๆนะเมื่อก่อนนี่กับจริงนี่ก็เป็นเริ่มต้นนี่ก็เป็นเป็นฝากแบบง่ายๆฮะห้องน้ำอยู่นอกทุกหลังนะหลังจากนั้นก็
อ่า
นักท่องเที่ยวก็จะต้องการสะดวกสบายหน่อยนะฮะแล้วก็ปรับปรุงเรื่อยๆนะ
แต่ว่าที่เราประทับใจมากก็คือน้ำอุ่นนะคะครูอ้อยคะ
ค่ะ
อ๋อน้ำมัน
น้ำอุ่นเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
นะคะ
ครับ
อย่างแท้จริงเลยนะคะเป็นเ
ค่ะ
ครับ
ป็นส่วนหนึ่งที่ลุงจรช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนาะ
ค่ะ
ครับ
และน้ำอุ่นของลุงจรนี่บ่ต้องใช้แก๊ส
ค่ะ
นะใช้วิธีแบบโบราณ
ต้มน้ำ
มันจริงนี่ก็เรา
ต้มน้ำ แล้วส่งผ่านไปตามหลังต่างๆ
เผา เสร็จไม่เสร็จเสร็จนะฮะมันเป็นไม้ไผ่เป็นใบไม้นะฮะเราจะเผาเนี้ยจะต้มน้ำอาบนะฮะ
เจ้า โดยเฮาเฮาบ่ได้โค่นล้มล้มไม้ใหญ่เนาะลุงจรเนาะ
โอ้ไม่ไม่เคยเนี่ยฮะไม่เคยเนี่ย
จะใช้เศษไม้เศษใบไม้ต่างๆมาเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำ
ครับ ครับ บางทีนี่เวลาเราสั่งบ้านเนี่ยฮะเราพยายาม ต้องเอาต้นไม้ร่มสักต้นนะฮะเพราะมันแถวนี้ก็
เจ้า
ชาวบ้านก็ทำไร่ทำสวน แล้วก็มันจะมีไม้ไม้ที่มันตายไปแล้วมันหลายต้นนะฮะเราก็
เจ้า
เก็บนั่นมาดีใจดีกว่านะฮะเพราะมันไม่ได้ใจนี่ก็ไฟจะไหม้อยู่ดีนะฮะ
เจ้า
ค่ะและในช่วงอ่า
ครับ
high season ของที่นี่นี่มีช่วงของเดือนไหนบ้างคะ
ครับ นักท่องเที่ยวมานักที่สุดช่วงหน้าหนาวครับจะเป็นอ่า
ค่ะ
ธันวามกรากุมภาช่วงนี้ฮะที่จะที่จะมีนักหน่อย
นักท่องเที่ยวมา
ครับ ครับช่วงนี้ก็ หนาวครับจะมันจะจะตกเลยสองสามองศานะฮะตอนเช้านะฮะ
ตอนเช้า
แต่ตอนเช้าก็ยังอ่าอากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะคะแต่ก็ยัง
ครับ เย็น ใช่ใช่นะขนาดหน้าห้อนก็ห่มผ้าอยู่ฮะ
ค่ะ อันนี้อยู่ในช่วงของ low season ก็จะมีมาเรื่อยๆอย่างนั้นคะ
โอ้จะมีเป็นบางช่วงเป็นหน้าฝนที่จะนักท่องเที่ยวก็มีกำแล้วครับเป็นเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยมันจะเงียบแล้วก็เราอยู่อยู่เรื่อยๆอยู่สบายนะ <laughs> ก็เงียบดีเราชอบยังได้แต่
ช่วงนี้ลุงจรก็จะได้พักผ่อน
ครับเราได้พักผ่อนห้องแล้วฮะแล้วก็ ยังได้ก็มันชอบอยู่นี่อยู่แล้วนะฮะผมมีมันสนใจหลายอย่างในบริเวณนี้ในพื้นที่เนี่ยฮะแล้วก็มันจะมีเวลาได้ไปแอวด้วยมันจะไปถ้ำไปสำรวจป่าไปเดินเล่นครับเพื่อนครับ
เจ้า เอาหูข่าวว่าลุงจรเป็นนักบุกเบิกนักสำรวจถ้ำในบริเวณ
นะฮะ
ปางมะผ้า
ก็มัน มีโอกาสนะฮะมันอยู่มาเมินแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วก็เมื่อก่อนมันเดินเดินป่าเป็น trekking tour ฮะก็จะมีโอกาสที่จะได้ไป ไปหลายหลายเส้นทางนะฮะแล้วก็ กลางทางนี่ก็ชาวบ้านจะแนะนำห้องแล้วก็เราจะปะห้องเป็นเป็นถ้ำเป็นอ่าโบราณสถานนะฮะเป็น มันจะเป็นที่จุดน่าสนใจมีนักขนาดปางมะผ้าครับมันมีเป็นหลายร้อยที่นะฮะที่มัน ที่มันเป็นสถานที่ที่ บางที่ก็เป็นเป็นสถานที่ที่สำคัญครับการวิจัยด้วยนะฮะ อาจจะมีหลักฐานอันมนุษย์โบราณที่มันอยู่มาเป็นหมื่นๆปีนะฮะ
มนุษย์โบราณ
ขณะที่ถ้ำลอดนี่ก็อาจารย์รัศมีจากศิลปากรที่กรุงเทพมาขุดนะฮะมันมันปะอัน โครงกระดูกนะฮะอายุประมาณสองหมื่นปีนะฮะเป็นเขาแก่ที่สุดในภาคเหนือนะฮะแสดงว่าคนมันอยู่แถวนี้เป็นหมื่นๆปีนะฮะอยู่อยู่บ่ขาดเลยนะฮะ
ถือว่าบริเวณปางมะผ้าเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ได้เนาะลุงจรเนาะ
โอ้สำคัญนะฮะใน บริษัทของงานเมืองไทยนะฮะคนมา
เจ้า
มันอยู่ที่ผมว่านะอยู่อยู่บ่ขาดเลยนะฮะเพราะมันมันที่นี่น่าอยู่ฮะเป็นสิ่งแวดล้อมที่มัน
เจ้า
เป็นสมบูรณ์มันจะมีหลายอย่างด้วยฮะมันจะมีเขตเป็นหินปูนที่เขตที่ไม่มีหินปูนแล้วก็จะมีผักพืชจะมีสัตว์จะมีแบบหลายอย่างอยู่ เขตเดียวกันนะฮะก็จะมี เป็นเป็นดอยด้วยนะฮะหน้าฝนเมื่อก่อนนี่สมัยยุคหินคนจะง่ายไปอยู่บนสันดอย มันจะมันจะหนียุงจะหนี คิปเปอร์อย่างเงี้ยมันจะได้อยู่สะดวกสบายหน้าแล้งนี่มันจะอยู่หิมห้วยเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงไปหาป่าไปเก็บผักพืชนั่นนะ
เสียดายนะคะที่วันนี้เวลาของเรามีน้อยค่ะ จริงๆแล้วชีวิตของคุณจอนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทีเดียว ถ้ามีโอกาสคราวหน้านะคะ วี พี Talk จะกลับมาเยี่ยมคุณจรใหม่นะคะ สุดท้ายนี้คุณจรมีอะไรที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชม รายการลานาทอล์กบ้างไหมคะ
อืมก็จะมีอย่างเดียวนะฮะถ้า ใครก็ มีโอกาสที่จะมาเที่ยวทั้งอันปางมะผ้านี่ฮะมันช่วยกันอนุรักษ์ไว้ฮะเป็นสิ่งแวดล้อมที่
ค่ะ
ที่มีที่มีอยู่ฮะที่เป็นถ้ำเป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรเนี่ยฮะ เที่ยวแบบเบาๆหน่อย
คุณผู้ชมคะเมื่อได้คุยกับคุณจรแล้วนะคะดิฉันอดที่จะมีความภาคภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศไม่ได้นะคะว่าแผ่นดินของเราที่เปรียบเสมือนแผ่นดินแม่ค่ะคนไทยหลายๆคนหันหลังให้กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะคะบางคนคิดที่จะจากแผ่นดินเกิดไปตั้งรกรากอย่างที่อื่นด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าณวันนี้ค่ะคุณจอห์นสปิทนะคะกลับมีความสุขท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติกับการใช้ชีวิตแบบชาวลานาด้วยนะคะ เราค่ะซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินน่าที่จะร่วมกันอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้นะคะให้คงอยู่คู่กับเราสืบต่อไปค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณจรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงของไลฟ์สไตล์วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมถ้ำลอดปางมะผ้านะคะซึ่งอยู่ห่างจากสถานที่ตั้งเคฟลอดของคุณจรเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถ้ำลอดปางมะผ้าแห่งนี้เป็นหนึ่งในสามถ้ำลอดที่สวยงามที่สุดของประเทศไทยเลยทีเดียว การเข้าชมนั้นจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ แต่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าชมเองได้นะคะ เนื่องจากว่าภายในถ้ำนั้นจะมืดมาก จึงต้องใช้บริการผู้นำทางพร้อมตะเกียงเจ้าพายุค่ะ ส่วนการเข้าไปภายในถ้ำนั้นนะคะ เราก็จะทำได้สองทางด้วยกัน นั่นก็คือการเดินเท้าเข้าไปในถ้ำหรือล่องแพไม้ไผ่ฝ่าความมืดเข้าไปค่ะ ภายในถ้ำลอดนี้นะคะจะมีลำห้วยชื่อน้ำลาง ไหลลอดภูเขาไปทะลุออกอีกด้านหนึ่ง จึงทำให้เกิดหินงอกหินย้อยที่สวยงาม ภายในถ้ำก็จะมีฝูงปลาอาศัยอยู่มากมายค่ะ ที่ปลาพลวง พลวงหิน หรือปลามุงนะคะ ลำตัวก็จะมีสีน้ำตาลปนเขียว มีขนาดความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ล่ะค่ะ และยังมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าหากผู้ใดจับปลาเหล่านี้ไปรับประทานแล้วแล้วก็จะต้องมีอันเป็นไปค่ะ ชาวบ้านที่นี่จึงไม่มีใครกล้าที่จะจับปลาเหล่านี้ไปรับประทานเลยนะคะ และเมื่อคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่แล้ว ก็อย่าลืมที่จะแวะซื้ออาหารปลาด้านหน้าถ้ำมาให้เจ้าปลาเหล่านี้กันด้วยนะคะ
จะมีจุดเดียวนะเจ้าที่อาหาร
ภายในถ้ำลอดนั้นมีความยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องโถงใหญ่ สาม ห้องด้วยกัน จะมีชื่อเรียกต่างๆกันนะคะ ห้องแรกนั้นก็คือถ้ำเสาหินหลวง เป็นถ้ำที่มีขนาดกว้างใหญ่ มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมคะ และที่เห็นอยู่นี้นี่ก็คือหินแพนเค้กนะคะ จะมีแสงระยิบระยับ มองลักษณะรูปทรงแล้วแล้วก็คล้ายขนมแพนเค้กยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ หินแพนเค้กนี้มีอายุราว สามพัน ปีมาแล้วนะคะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเดินเข้าไปข้างในอีกสักนิดนึง ก็จะเจอกับแสงระยิบระยับค่ะ เจอกับหินที่สวยงามนะคะเราเรียกหินตรงนี้ว่าหินรูปหัวช้างนะคะ ซึ่งมองดูแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายรูปหัวช้างเช่นกันค่ะ และยังมีหินภูเขาไฟค่ะ ซึ่งเกิดจากการกัดกร่อนของน้ำตามธรรมชาติอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีอีกมุมหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เก็บภาพสวยๆกลับบ้านกันด้วย นั่นก็คือมุมกรอบรูปนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มาถึงแล้วก็อย่าลืมที่จะมาแวะถ่ายรูปที่มุมนี้กลับบ้านกันด้วยนะคะ จากถ้ำเสาหินหลวงแล้วค่ะ เราก็จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังห้องโถงที่สอง นั่นก็คือถ้ำตุ๊กตานั่นเอง แต่การเข้าชมถ้ำตุ๊กตานั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทางเข้าชมถ้ำจะเป็นทางลาดชันนะคะ คุณผู้ชมต้องขึ้นบันไดไปถึง เก้าสิบสอง ขั้นด้วยกัน หรือเท่ากับความสูงถึง สามสิบสี่ เมตรค่ะ
เหนื่อยมากๆเลย คุณผู้ชมคะ เก้าสิบสอง ขั้นนะคะ กว่าที่เราจะขึ้นมาถึงถ้ำตุ๊กตา แต่ยังไม่ใช่แค่นี้นะคะ อีกสักครู่เราจะเดินต่อค่ะ ไป
ก่อนจะถึงถ้ำตุ๊กตานั้นนะคะ เราก็จะเจอกับหลุมหลุมหนึ่ง ซึ่งเรียกหลุมนี้ว่าหลุมอันตรายค่ะ เกิดจากการทรุดตัวของหิน ซึ่งมีความลึกถึง สามสิบ กว่าเมตรเลยทีเดียว แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้กั้นหลุมเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะหินที่ยังไม่ตาย
หินปูนที่เกิดใหม่หินที่ยังไม่ตาย
ค่ะที่เกิดมา ถ้าเป็นสีนี้นี่คือตายแล้ว ตายแล้ว
เมื่อเดินทางมาถึงถ้ำตุ๊กตาแล้วนะคะแหมก็ทำให้เราหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะเมื่อเราได้เห็นความงดงามของหินงอกหินย้อยที่ออกมาเป็นปุ่มเล็กๆนะคะมองดูแล้วก็จะคล้ายตุ๊กตาไม้แกะสลักเรียงรายกันอยู่มากมายค่ะ และที่เห็นอยู่นี้มีชื่อเรียกว่าหินพ่อแม่ลูกนะคะเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่น่ารักมากเลยทีเดียวค่ะ รวมทั้งหินนมสาวด้วยซึ่งมีลักษณะเป็นหินงอกออกมาคล้ายกับนมสาวนะคะ ส่วนอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจของถ้ำตุ๊กตานี้นั่นก็คือภาพเขียนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งปรากฏอยู่บนผนังถ้ำค่ะเป็นภาพของกวางธนูและพระอาทิตย์นะคะ แต่ว่าปัจจุบันภาพเขียนเหล่านี้ได้เลือนลางไปมากแล้วเพราะว่านักท่องเที่ยวไปลูบและก็สัมผัสค่ะ จึงขอความกรุณานักท่องเที่ยวนะคะอย่าลูบหรือว่าสัมผัสภาพเหล่านี้ด้วยค่ะ จากถ้ำตุ๊กตาแล้วนะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังห้องโถงสุดท้ายของถ้ำลอดกันแล้วนั่นก็คือถ้ำผีแมนค่ะซึ่งระหว่างทางที่เราล่องแพไปยังถ้ำผีแมนนั้นนะคะก็ต้องฝ่าความมืดและก็ต้องฝ่าฝูงค้างคาวจำนวนมากซึ่งอาศัยอยู่ตามผนังถ้ำค่ะ
ตอนนี้นะคะเราสองคนกำลังมาอยู่บริเวณทางที่จะขึ้นถ้ำ
มาถึง ถ้ำ ถ้ำ
ผีแมนนะคะระหว่างทางเราพบค้างคาวแล้วก็นกนางแอ่นนะคะในน้ำเราก็ยังพบปลาปลาพลวงอยู่ นับหมื่นตัวเลยทีเดียวนะคะ ค่ะสักครู่เราจะเข้าไปชมถ้ำผีแมนกันนะคะซึ่งเป็นถ้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ ไปกันค่ะ
ที่ถ้ำผีแมนแห่งนี้นอกจากจะมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามเหมือนกับถ้ำอื่นๆแล้ว เราก็ยังพบเศษภาชนะดินเผา มีซีกฟันและกระดูกของมนุษย์ เครื่องมือหินนะคะ รวมทั้งโลงผีแมนอีกด้วยค่ะ โลงผีแมนนี้มีลักษณะเป็นท่อนไม้ที่ถูกขุดตรงกลางออกเป็นร่องคล้ายเรือหรือรางไม้ใส่อาหารให้สัตว์เลี้ยงนะคะ จะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ และเมื่อเรามาถึงค่ะ เราก็ได้เห็นโลงผีแมนทั้งในสภาพที่สมบูรณ์และทั้งที่เหลือเพียงซากปรักหักพังเท่านั้นเองนะคะ ส่วนซีกฟันและกระดูกของมนุษย์นั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้บอกกับเราว่าได้นำไปเก็บไว้อย่างพิพิธภัณฑ์อื่นแล้วล่ะค่ะ ภายในบริเวณสถานศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าถ้ำลอดนี้ยังเป็นแหล่งดูนก ซึ่งทางหน่วยบริการได้จัดทำป้ายบอกจุดดูนกไว้เป็นระยะระยะอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ในเขตกิ่งอำเภอปางมะผ้าก็ยังมีผู้สำรวจพบถ้ำต่างๆอีกมากมาย อย่างเช่นถ้ำผาเผือก ถ้ำผาแดง และถ้ำอื่นๆนะคะ แต่เนื่องจากว่าถ้ำเหล่านี้ยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้นค่ะ จึงยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเหมือนกับถ้ำลอดแห่งนี้นะคะ และนี่ก็คือความงามของถ้ำลอดปางมะผ้าค่ะ ที่เราพาคุณผู้ชมมาสัมผัสในช่วงของไลฟ์สไตล์จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ